ยาสามสิบกว่าปีที่มาช่วงโควิดครับฮะ
ช่างกำลังวาดรูปฝาผนังอยู่ที่วัดโพนทรายนะคะ
เก็บภาพเนี่ย
เอาเอา
เขียนรูปเลยเหรอสิ
จ้างล็อกเท่าไหร่คะ
ล็อกละสี่พันของผมนี่ดิที่ผมติดไว้อยู่ว่างอยู่
หู ล็อกล็อกหนึ่งนี่หมายถึงช่วงเสาหนึ่งนี่บ่
นี่นี่เป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้เหรอ
เป็นภาพเป็นภาพนี่หรอหรือยังไง
ครับเป็นภาพเป็นภาพคุณภาพภาพ
ต่อภาพเลย
ต่อภาพเลยเหรอ
ครับต่อภาพ
หนูนึกว่าช่วงเสาสี่ภาพในสี่พันไม่ใช่บ่
หมอแม่นี่เด้มันเป็นชื่อ
หมายถึงภาพเดียวในสี่พัน
ครับอันนี้ก็ร้อยตำรวจเอกเพชรอันนี้เป็นเราเป็นเจ้าภาพต่อภาพกั้บแปดพัน
อุ้ย โอ ภาพละสี่พัน
ครับผม
โอ้มีฝี
ตอนนี้ภาพ ยังบ่มีคนจองอยู่สิภาพตอนนี้ครับ รอผู้มีบุญมาเจออยู่ บ่ได้ประกาศบ่ได้ลงอย่าง
วาดภาพฝาผนังล็อกละสี่พัน
มีบุญก็แรกมาตามเองรอดหรอก
คำว่าสี่พันคือต่อหนึ่งภาพ
ครับผม
ล็อกหนึ่งมีสี่ภาพ
นี่ภาพสุดท้ายเนี่ยผมว่านี่ก็จอง
สี่สี่สิบหกก็หมื่นหก
แล้วล่ะนะ
ยังครับยังหมดแล้ว
ในใน เป็นการสื่อว่าเพิ่นเพิ่นกำลังฝัน
ครับครับปางสุบินนิมิตแม่นแม่นแม่น
ว่าช้างเอาดอกบัวมาให้ เออตรงนี้แม่นบ่
ครับปางสุบินนิมิต
เออ
ไปเรียนมาแต่ไหนนี่
ก็ เรียนศึกษาไป ก็เบิ่งผู้นั้นผู้นี้เบิ่งเขียนรูปลงหนังโปสเตอร์หนังอยู่ไอ ในจังหวัดมาก่อน
อ๋อเคยเขียนโปสเตอร์หนัง
เคยระวังมาก่อนเนาะป้ายโฆษณาหนังใหญ่ๆหน้าโรงหนัง
เออแม่นแม่นแม่น
แล้วก็มีรถแห่นั่นแหละผม อยู่นั่งหนังกันหลายปี